สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาทำปูกะตอยทอดกรอบ พร้อมเคล็ดลับในการทอด ทอดยังไงให้ปูของเรากรอบอร่อยไม่อมน้ำมัน ไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของปูกะตอยนะคะ ได้มาแล้วเราก็จะแกะตรงกลางออกค่ะ แล้วก็แกะกระดองออกนะคะ ส่วนกระดองเราจะเอาทิ้งไปเลยค่ะ เราจะเอาเฉพาะส่วนตัวปู แกะเสร็จแล้วเราก็จะนำปูไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างเสร็จแล้วเราก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ค่ะสำหรับปูของเราก็แกะเสร็จแล้วนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แกะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณ ห้าร้อย กรัมนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมผสมแป้งค่ะ ก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป ก็จะมีผงปรุงรส สอง ช้อนชา น้ำตาลทรายประมาณ สองถึงสาม ช้อนชา แป้งทอดกรอบ หก ช้อนแกง พริกไทยป่น ครึ่งช้อนชา ผสมของแห้งให้เข้ากันค่ะ น้ำปลาอย่างดี สอง ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไป เป็นน้ำอุณหภูมิห้องปกติ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างของเราก็เข้ากันดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะทยอยใส่ปูลงไปนะคะ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันดี จากนั้นเราก็จะนำไปทอดเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มลงไป ใช้ไฟแรงในการทอด น้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ตัวปูลงไปนะคะ เคล็ดลับทำให้ปูของเรากรอบอร่อยไม่อมน้ำมัน เราจะใช้ไฟแรงในการทอดค่ะ พอปูของเราเริ่มเซ็ตตัวนะคะ เราก็จะใช้ตะหลิวเขี่ยแยกออกจากกัน เพื่อให้ปูของเรากรอบอร่อยไม่อมน้ำมันนะคะ แล้วเราก็จะทอดต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ปูของเราเหลืองกรอบได้ที่ตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะสำหรับปูของเราก็เหลืองกรอบได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักออกนำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ไปจัดเสิร์ฟรับประทานพร้อมๆกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีทำปูกระตอยทอดกรอบเมนูง่ายๆอร่อยๆค่ะทำเสร็จแล้วนะคะเราจะทานเล่นเปล่าๆหรือจะนำไปทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยนะคะเมนูง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะรับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ